ภะคะวะโต
พนมมือก่อน
อะระหะโตเดี๋ยวพนมมือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
เอาขึ้นมา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ
เออ สุป
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ วันนี้นีโอมานอนพักที่นี่นะครับ ขอให้หลวงพ่อเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองนีโอ ให้นอนหลับฝันดีอย่ามีอะไรมาก่อกวนนีโอนะครับ สาธุเร็ว สาธุ
ไป
อ่ะนอนได้ไปนอน
นอนได้ลูก
เพียง
ตึ้ม
เออเก่งมาก
มานอนตรงนี้นะ ไปนอนดีๆ